ลองชิมดูนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำลำไยสดกันครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นลำไยครับ วันนี้ผมเลือกซื้อเป็นแบบลำไยที่ร่วงๆมานะครับ เพราะว่าราคาถูกกว่านะ ช่วงนี้ลำไยราคาแพงครับ เพราะเดี๋ยวเวลาที่เรานำมาทำน้ำลำไยเราไม่ได้เน้นความสวยงามแล้วครับ เน้นแค่ตัวเนื้อลำไยครับ เลือกที่สดใหม่ก็พอครับ เสร็จแล้วให้เราล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ อันนี้ผมล้างน้ำมาหลายๆรอบแล้ว ล้างเอาขี้ผงออกไปก่อน แล้วเรามาแกะเตรียมเลยครับ วิธีการแกะลำไยสดง่ายๆครับ ก็นี่เลยใช้เป็น ด้ามช้อนแกงอย่างนี้ก็ได้ครับ จิ้มลงไปอย่างนี้เลย จิ้มไปข้างๆขั้วลำไยครับ แล้วก็ คว้านรอบๆเลยครับ เอาเม็ดขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่เราก็จะได้เม็ดแยกออกมาแล้วครับ เสร็จแล้วก็ บีบเอาเนื้อออกมาได้เลยครับ ฉีกเปลือกสักหน่อยก็ได้นะ เราก็จะแกะเอาเนื้อออกมาได้ง่ายเลยครับ นี่เลย เวลาแกะเนื้อลำไยก็สังเกตดูด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อลำไยมา บางทีมันก็จะมีแบบบางลูกที่มันเสียเงี้ยให้เราเลือกดูดีๆนะครับ งั้นเดี๋ยวจะทำให้น้ำลำไยเราเสียรสชาติหมดนะครับ จะไม่อร่อยนะ แกะได้ง่ายได้เลยครับ เราก็จะคว้านเม็ดออกไปทีเดียวเลย เสร็จในขั้นตอนเดียวเลยครับ ช่วงนี้ก็กำลังฮิตกันเลยครับ เป็นกระแสเลยนะสำหรับน้ำลำไยสดเนี่ยครับ ใครอยากลองทำรับประทานเองหรือว่าจะทำขายสร้างอาชีพนี่ก็ทำได้เลยครับ ทำไม่ยากครับ ลำไยก็จะแนะนำว่าใช้เป็นลำไยสดเลยนะครับ เพราะว่ากับเป็นลำไยพวกลำไยแช่แข็งที่มีขายอยู่ตามห้างเนี้ย หน้าตาได้อยู่แต่ว่ารสชาติความหอมมันจะสู้ลำไยสดๆนี้ไม่ได้เลยครับลำไยสดนี้หอมอร่อยที่สุดละ หรือว่าถ้าเกิดใครอยู่ในแหล่งที่เขาปลูกลำไยครับ บางที่เขาก็จะมีแบบบริการแกะเฉพาะเนื้อมาขายด้วยนะครับแล้วก็หาซื้อได้นะ แต่ว่า ทำรับประทานเองก็แกะเองก็ได้ครับ ไม่ได้ยากแล้วก็ได้สะอาดถูกใจเราแน่นอนครับ ที่ผมแนะนำให้เราล้างลำไยให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะนำมาแกะนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราแกะถ้าเกิดเราไม่ล้างเปลือกลำไยให้สะอาดพอ มือของเราที่เราไปจับเนี่ยเวลาโดนเนื้อลำไยก็จะทำให้ขี้ผงมันติดเนื้อลำไยได้ครับ แล้วก็เนื้อลำไยที่เราแกะเสร็จแล้วเวลาแกะมันก็จะมีน้ำลำไยออกมาบ้างครับ มันก็จะได้ทั้งความหอมความหวานอยู่ตรงนั้นด้วยนะ ถ้าเกิดเราต้องงำเนื้อลำไยที่เราแกะเสร็จแล้วไปล้างอีกรอบก็จะทำให้สูญเสียความหอมตรงนั้นไปด้วยครับ ฉะนั้นเราล้างเปลือกลำไยก่อนที่จะมาแกะให้มันสะอาดดีที่สุดแล้วครับ วันนี้ผมใช้เนื้อลำไยมาทั้งหมด2กิโลกรัมครับ ถ้าเกิดใครซื้อแบบเป็นพวงมาก็ดึงออกมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้เลยนะครับ เราค่อยล้างนะ จะทำความสะอาดได้ง่ายกว่าครับ ทั่วถึงกว่า เดี๋ยวแกะเตรียมให้เสร็จเลยนะ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เป็นเนื้อลำไยให้เราแกะเม็ดออกเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดเนื้อลำไยมันเปื้อนมีขี้ผงอะไรเนี้ยก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ แต่เนี่ยผมล้างไว้ดีแล้ว ล้างตั้งแต่ก่อนแกะแล้วครับ ก็ไม่เปื้อนก็ใช้ได้เลยครับ นี่เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือต้มน้ำลำไยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ น้ำเปล่าครับ เปิดเตาเลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะ ปริมาณของน้ำเนี่ยครับขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้น้ำลำไยของเราเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าเกิดใส่น้ำน้อยๆก็ได้ทานเนื้อเยอะๆแล้วก็จะหอมเข้มข้นครับ แต่เกิดแค่ทำขายหรือว่าต้องการเพิ่มปริมาณน้ำก็สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามความต้องการเลยนะครับ นี่ผมก็กะว่าพอดีกับลำไยครับทำรับประทานเองก็ไม่ต้อง ใส่น้ำเยอะมากครับจะหอมๆหน่อย แล้วเราก็จะมีเป็นใบเตยหอมครับ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ แล้วก็มัดใส่ลงไปในหม้อได้เลยครับ วิธีการมัดก็ง่ายๆครับ พับนี้เลย แล้วก็บิดๆครับ ใส่ไปในหม้อได้เลย เราใส่ใบเตยลงไปเนี่ยครับ ก็จะช่วยทำให้น้ำลำไยที่เราต้มเสร็จแล้วมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ แล้วผมก็จะมีเป็นน้ำตาลทรายขาว แล้วก็ น้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลโอทึงนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้น้ำลำไยเราออกใสๆหน่อยก็ใช้แต่น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการให้น้ำลำไยเรามีความหอมแล้วก็สีเข้มข้นขึ้นครับ ก็ใช้โอทึงเยอะหน่อยได้นะครับ นี่สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มรสได้ตามความต้องการเลยครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เรารอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ฝาไว้ก่อนก็ได้เลยครับ นี่ครับพอเราต้มน้ำมาจนเดือดได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งรีบใส่ลำไยลงไปนะครับ ให้เราต้มน้ำกับใบเตยเนี่ยต่อไปสักครู่ครับทีนี้เราต้มเพื่อให้ใบเตยเขาออกกลิ่นหอมอยู่ในน้ำนะครับ เวลาที่เราทำน้ำลำไยออกมาเราจะได้มีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เดี๋ยวต้มต่อไปสักครู่นะครับ นี่ครับ พอเราต้มต่อได้ประมาณ 2-3 นาทีครับ นี่เลย น้ำใบเตยเราก็จะหอมดีแล้วครับ ขั้นตอนนี้ครับ ใครจะตักใบเตยออกก่อนเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะต้มไปพร้อมกันเลยก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ผมจะไว้ก่อนครับ ให้เราใส่เป็นน้ำตาลโอทึงลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายนี่แนะนำว่าใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ที่เราตวงไว้ เราเผื่อความหวานสำหรับตัวลำไยไว้ด้วยครับ เราสามารถเติมเพิ่มทีหลังได้นะ คนให้ละลายเข้ากันดีเลยครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อลำไยที่เราแกะไว้เลยครับ ใส่ลงไปได้หมดเลยนะ ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยครับ ใส่เนื้อลำไยลงไปเสร็จแล้วก็สังเกตดูปริมาณของน้ำนะครับ ถ้าเกิดน้อยเกินไปเราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้ขั้นตอนนี้เลยนะครับ อันนี้ให้เราต้มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งให้น้ำกลับมาเดือดดีก่อนนะครับ พอน้ำกลับมาเดือดครับ จะมีพวกฟองลอยขึ้นมานี่ก็ทยอยตักออกได้เลยนะครับ ตอนนี้แบบกลิ่นของลำไยกับใบเตยนี่หอมเข้ากันดีสุดๆเลยครับ ลดไฟลงได้เลยนะ น้ำเดือดแล้ว พอน้ำเดือดดีแล้วครับ อันนี้ให้เราลองชิมรสชาติดูนะครับ หอมมาก ชิมรสชาติความหวานและความหอมครับของลำไยว่าได้ที่หรือยัง ระวังร้อนนะ หอมกลิ่นลำไยดีมากครับ ความหวานที่ผมเพิ่มได้อีกหน่อยครับ ความหวานนี่แนะนำว่าให้เราเผื่อด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครต้มรับประทานเองในบ้านน่ะ แนะนำว่าไม่ต้องต้มหวานมากก็ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็นำน้ำลำไยตัวนี้ไปแช่ตู้เย็นไว้ เวลาจะทานก็ออกมาใส่น้ำแข็ง มันจะไม่ละลายมากครับ แต่เกิดใครเสิร์ฟแบบไม่ได้แช่เย็นเนี่ยครับ ก็ปรุงให้หวานไว้หน่อยก็ได้ครับ นี่ผมใส่ได้หมดเลย หอมสุดๆ คนให้น้ำตาลละลายดีเลยครับ แล้วก็ลองชิมอีกรอบนะครับว่าหวานพอดีหรือยัง โอเคเลยครับกำลังอร่อยเลย น้ำลำไยเดือดได้ที่ดีแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำลำไยสดครับ หอมสุดๆเลย นี้เดี๋ยวเราพักให้น้ำเขาคลายความร้อนดีก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วเทคนิคที่จะทำให้น้ำลำไยเราเย็นได้เร็วยิ่งขึ้นครับ ผมก็จะ นำมารองใส่กระมังที่ใส่น้ำเลยครับ ปริมาณของน้ำในกระมังนี่ต้องดูด้วยนะครับ อย่าให้ล้นเข้ามาในหม้อนะครับ เดี๋ยวเสียรสชาติหมดเลยนะ เนี่ยแช่อย่างนี้จะทำให้น้ำลำไยของเราเย็นตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเราพักให้คลายความร้อนดีก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็พักน้ำลำไยมาจนเย็นสนิทได้ที่แล้วครับ นี่เลย สีสันสวยงามครับ หน้าตาก็ดูน่ารับประทานครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่ก็เสิร์ฟทานใส่น้ำแข็งได้เลยครับ แล้วก็น้ำลำไยของเราครับ เท่านี้แหละครับสิ พร้อมรับประทานแล้วครับ น้ำลำไยสดครับ น้ำไยหอมๆครับ หรือน้ำไยตุ่มๆเลยทำรับประทานเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยครับ หรือว่าใครจะนำไปทำขายประกอบอาชีพนี้ก็ขายดีแน่นอนครับ ลองชิมดูนะครับ น้ำลำไยนี่หอมหวานกำลังดีเลยครับ เย็นชื่นใจเลย สุดยอดเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ